ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Kavo App นะครับ แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอป Play Store ได้เลยนะครับ หรือใครจะดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะ ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เปิดได้เลยครับผม อ่ะครับ พอเปิดแอปเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรามาสมัครสมาชิกเลยครับ ก็คลิกนี่นะครับ Sign up นะครับผม อ่า อันนี้เราจะเข้าสู่ระบบอ่าของ Google ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเข้าล็อกอินกับ Facebook ก็ได้นะครับ หรือเราจะสมัครเองก็ได้นะครับผม โดยที่ username ก็คือ ไอ ดี ของเรานะครับผม แล้วก็ full name ก็คือชื่อของเรานะครับ ใส่ตั้งชื่อเลยนะครับผม แล้วก็ password ก็ให้เราตั้งไปครับ แล้วก็อีเมล อีเมลอะไรก็ได้ครับ ของเรานะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ อันบนนี้ก็ให้ใส่เพศของเราครับ ชายหรือหญิงนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เราอยู่ประเทศอะไรครับ ก็ใส่ประเทศไทยได้เลยนะครับผม แล้วก็จะเอาภาษาอะไรครับ ก็ภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยครับ พอกดสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาล็อกอินได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินสักครู่นะครับผม พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ โปรไฟล์ด้านขวานี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วให้เรามาตั้งบัญชีผู้ใช้ก่อนนะครับผม ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ อ่า ชื่อเต็มก็จะเป็นชื่อไอ้นี้นะครับ ก็ให้เราใส่ไปนะครับ แล้วก็ให้เรามาติดตั้งเบอร์โทรศัพท์เรานะครับผม แล้วก็ใส่เพศนะครับผม แล้วก็มายืนยันรายละเอียดธนาคารนะครับผม ให้เรามาติดตั้งบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า บรรทัดแรกนะครับ ก็ให้เราใส่เลขบัญชีเราได้เลยนะครับผม เลขบัญชีธนาคารครับ แล้วก็บรรทัดที่สองก็คือ Bank Name ก็คือชื่อธนาคารของเรานะครับ ธนาคารเราชื่ออะไรนะครับผม ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ชื่อของเราครับ ชื่อนามสกุลเราครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับผม พอกดส่งแล้วนะครับ ก็รอให้แอปตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อ่า พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีรหัสอ้างอิงนะครับ ก็ให้เข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ป้อนรหัสอ้างอิงอันนี้ได้เลยนะครับผม นี่ บี เอ็ม หก คิว เอส เอ็น นะครับ ถ้าใครมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ใส่ของผมก็ได้นะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับผม อ่าพอจากโค้ดเสร็จแล้วนะครับ วิธีทำงานก็ให้เข้ามาที่ Home นะครับผม แล้วให้เรามารับตัวฟรีนี้ก่อนครับ ให้เรามาคลิกฟรีเลยนะครับผม แล้วให้เรากดโอเคครับ แล้วก็เราต้องรอให้แอปตรวจสอบภายในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม พอถ้าแอปตรวจสอบแล้วนะครับ เราถึงจะทำงานได้นะครับ แอปนี้จะทำงานเกี่ยวกับการดูโฆษณานะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำงานได้แล้วนะครับผม อ่าครับ หลังจากรอทางแอปตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดที่สมัครได้เลยนะครับผม พอกดสมัครแล้วกดโอเคแล้วนะครับ ก็เราก็จะสามารถทำงานได้เลยครับ วิธีการทำงานก็ให้เรามากดดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับผม อ่าครับ หลังจากเราดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เงินขึ้นด้านบนนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ก็จะรับได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ทุกวันนะครับผม เราสามารถมาดูวิดีโอได้วันละครั้งนะครับสำหรับระดับเริ่มต้นนะครับ แล้วถ้าระดับบอลนะครับ เราก็สามารถรับฟรีได้ครับ ก็มีจำนวนจำกัด หนึ่งหมื่น คนนะครับ ตอนนี้ผมก็กดรับสมัครเรียบร้อยครับ วิธีการทำงานก็ให้คลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับผม ดูวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ ก็ระดับบอลนะครับ ก็จะได้มีสิทธิ์ดูโฆษณาอยู่ที่สองโฆษณานะครับผม เดี๋ยวผมขอดูโฆษณาสักครู่ครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสายบอลนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ทุกวันนะครับผม ถ้าใครสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสามารถรับได้ทั้งสองตัวนะครับผม แต่สายบอลจะมีจำกัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ถ้าใครได้ก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็จะมีสายเติมเงินครับผม สายเติมเงินก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเติมเงินไม่ได้ครับ จะมาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองลงทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในการเติมเงินอีกทีนะครับผม ส่วนถอนเงินก็ให้เรามาที่เบิกเงินนะครับผม ให้คลิกเข้าไปเลยครับ สมมุติตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดหก นะครับ อ่า ถอนไม่ได้ครับ น่าจะถอนอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผม หนึ่ง ดอลลาร์ก็ราวๆประมาณ สามสิบสองจุดเก้า บาทนะครับผม อ่าครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใครจะ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม